การประทุษร้ายต่อทรัพย์นะคะ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 5 และกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ค่ะ ที่จะได้รายงานให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ทราบค่ะ โดยในคดีแรกนะคะจะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่บกน.5 ก่อนนะคะ
ที่นะครับคนร้ายซึ่ง อยู่ด้านหน้านี้นะครับสองนายได้ก่อเหตุร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเป็นรถจักรยานยนต์ของกลางซึ่งจอดอยู่ด้านหน้านะครับเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Civic ทั้งสองคันก่อเหตุนะครับสืบเนื่องมาเนื่องจากวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ถนนราชวงศ์กับเขตสน.จักรวรรดินะครับขณะที่ผู้เสียหายนั่งรถสามล้อรับจ้างมานะครับโดยไปซื้อของที่ตลาดโบเบ้นะครับแล้วก็กลุ่มของคนร้ายนะครับได้ติดตามมาสบโอกาสขณะที่รถติดไฟแดงนั้นได้เข้ามาก่อเหตุกระชากสร้อยหนัก2 บาทนะครับแล้วก็หลบหนีไปจากการสืบสวนนะครับทราบว่ากลุ่มคนร้ายนะครับทั้งสองคนได้ร่วมกระทำความผิดนะครับโดยให้การรับสารภาพพร้อมกับของกลางนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับหมวกกันน็อกเสื้อผ้าที่ใช้ในวันเกิดเหตุ นะครับก็วันนี้ก็มีผู้เสียหายมาด้วยนะครับก็ยืนยัน นะครับ
มาไหมผู้เสียหายใช่ไหม
มาครับ ใช่ไหม
ใช่ไหมชี้เลยฮะใช่ไหม
มาใกล้ๆเลยคนไหนคนไหนที่ทำใกล้ๆเลยครับใกล้อีกใกล้อีก
คนไหน หันหน้าไปทางกล้องเลย
หันหน้าไปทางหันหน้าไปทางซ้าย
จับมีหมายใช่ไหม
จับปีหมายครับ ตัวนี้หนึ่งคนก็อยู่ระหว่างออกหมายจับครับหลบหนีไปครับ
ขยายผลได้อะไร กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครับจากการสอบสวนขยายผลผู้ต้องหาให้การรับว่านะครับได้กระทำความผิดมาหลายครั้งแล้วนะครับโดยอยู่ในเขตของบกน.1นะครับเขตสน.พญาไทประมาณ 3-4 ครั้งครับหลังจากนี้จะได้ไปนำชี้ที่เกิดเหตุแล้วก็ประสานท้องที่นะครับทางพญาไทเพื่อนำผู้เสียหายมาชี้ตัวดำเนินการต่อไปครับ
เราทำหน้าที่อะไรจับไม้เลยจับไม้พูดเลย เป็นคนขับหรือคนกระชาก
เป็นคนขับครับ
คนขับใช่ไหม
ครับผม
ทำอะไรกี่ครั้งแล้ว
ผมทำมาสามครั้งแล้วครับ
สามครั้งมากกว่านี้มา
ไม่ครับผม
แล้วพวก
ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ที่ไหนมา
ที่พญาไท ครั้งหนึ่งแล้วก็ที่จักรวรรดิสองครั้งครับ
จักรวรรดิเจอตั้งสองครั้งไหม
ครับ
ครับ
เมื่อปี 57 ครับเดือนตุลาครับอีกหนึ่งครั้งครับ
แล้วน้องทำหน้าที่อะไรจับไม้พูดเลย
ขับตามครับ ขับตามอย่างเดียวครับ
เป็นการคุ้มกันครับทำหน้าที่คุ้มกันครับ
ทำกี่ครั้งแล้ว
สามครับ
ไปด้วยกันเนี่ย
เปล่าครับ ไป
ทำที่ไหนเราทำที่ไหน
พญาไทครับ
แล้วเก็บที่ไหนอีก
ไม่มีแล้วครับมีแค่
ทำที่พญาไทที่เดียว
พญาไทครับสองรอบ
จังหวัด
จังหวัดรอบหนึ่งครับ
จังหวัดรอบ
ขยายผลเลยนะ
ครับ
ประสานโรงพักที่เกี่ยวข้อง
ครับทราบครับ
พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรซักถามเพิ่มเติมไหมครับ เอาเคสนี้ รปภ อยู่ที่ไหนอ่ะ พาราเดียมเหรอแล้วทำไมไปทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรตังค์ไม่พอหรือยังไง
ครับผม
นะ
ครับ
รถก็มีสวย อ้าวของเรานี่ รถเราเองหรือเปล่า
รถแม่ครับ
หันหน้าไปรถแม่
แม่ร่วมด้วยใช่ไหม
ไม่ครับ
เอารถแล้วแม่ให้เอารถมาทำเหตุได้ไง
ครับไม่รู้ครับ
ว่าไป ถ้าถึงก็ออกหมายจับไป